กับสบายดีเด้อพี่น้องมาพบพอกันอีกแล้วพี่น้องค่ะกับสองบรรณาพาสุขพี่น้องวันนี้เฮาจิวมาเยี่ยมยามสาวสุปนีมาถามข่าวสาวปนีเพราะว่าได้อันได้ยินได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้ลูกน้อย เพราะว่าเมื่อนั้นเฮาจิวทวงเพิ่นว่าเอ้าท้องคือใหญ่แท้เจ้าว่ามานเพิ่นว่ามาแล้วเราได้ลูกออกแท่งเรียบร้อย <laughs> แท่งเรียบร้อยผัดบ่ได้ลูกนอนข้างซ้ำบัดนี้โอ้ยไปเฮ็ดอะไรมาอะไรเนาะบัดนี้ความเป็นไปมา อืมติ ถ่านบ่อันนี้ใช่ถ่าน ย่างถ่านบ่ อ่าเป็นไปมาแนวใดเนาะบาดนี้ความเป็นความไปความมาของมันคือได้นอนย่างแบบนี้เนาะสาวปนีบาดนี่
จ้า
บ่
มาใช่ละล้านน้อยนะ
เอาสิได้ล้านมื้อน่ะท่วงกันอยู่ว่าท้องคือใหญ่แท้ บัดแรกผัดแท่งแล้วเรียบร้อยบ่ได้เลี้ยงล้านซ้ำโอ้ย
เลี้ยงซ้าพลาดเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ก้อนกี่ทาง
ก้นกีทางรถแท่ง
ไอ้บอกให้ปวดเพชรละบ่
เป็นหยังแหละคือก้นขี้ทาง
เอาปวดสิไปเบิ่งหมอลำเรื่องหั่นเด้
มือใด เอ
มือสิไปเบิ่งหมอลำเรื่อง
อ มือมือเพิ่นน่ะสิไปเบิ่งหมอลำเรื่องมื้อนั้นน่ะ
เอกหาว มาหับหมู่แซวๆบัด
เออ
ฝนห่ำลงมานี่เด้
เออ
มาฮอดนี่แล้วก็กลับ
ตอนไฟดับน่ะสจิวกำลังไปอาบน้ำตอนนั้นพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นน่ะเออแล้วเพิ่นให้แต่งโตวท้า
ตอนเองโทรหาโตนั่นเด้ <laughs> สิไปรับ
สจิวก็แต่งงุ้มมืดแล้วไฟบ่มา <laughs>
บ่ได้ฝนตกอะอ่ะลงมา มันละหัววันนี้เฮือนครัวเอง
เฮือนหัว เออ
อันไขประตูเข้าไปอู้ยเฮือนเฮือนหัวว่าซั่น
อืม
เออเฮือนหัวแล้วก็สิย่างไปเอา
บ่แม่นในครัวบ่บ่ได้อยู่ครัว
เอออยู่เฮือนครัวมันหัวนะ เองละสิย่างไปเอาซ้ำมาโต้งเองผัดพลาดซะพลาดก่อนสิฮอดอันซ้ำ
เออ อืมพอจะแม่นขาดสิเจ็บ
บักแห้งๆหนึ่งของคนย่างบักแห้งๆไวๆหนึ่งเนาะ
ห่วยเนาะเฮาย่างเฮาบ่ได้ระวังเนาะ
ก็ใส่ชุดงามนั่นแหละ
เออกระโปรงบ่
ใส่ชุดงามสิไปบุญนั่นแหละ
กระโปรงบ่
คือส่งยีน
เออใครอยู่
ก้นกี่ทางเลยวันนี้นะ
ก็เรียกว่าใส่กระโปรง
มันลง
เออ
หักหมอบริบัติพื้นดอก
ใครแต่หัวบ่วัดพื้นพี่น้องเอ้ยก็แห้งเติมหั้นแหละผู้ใหญ่ล้ม
มันหล่นลงไปนอกแขนตัวนี้กับข้ามแล้วก็ลงทางนี่แหละ
อืม บ่ได้ซักยาบ่
อืม
อ้าว คือบ่ซักยา
เจ็บอยู่ตอนล้มทวีก็เจ็บ
บ่บางก็ซักยาแล้วว่าเฮาล้มแต่พังคองเฮายังซักยา ซักซะก่อนจังได้มาย่าง ตอนล้มยามมื้อเช้าเธอน่ะบ่ซักยาซักโลด
ไอ้บางคุ้มอยู่แล้วว่ะ
โอ้ย
ไปบันโพนนั่นเองก็ไปซักยาคนนะพ่อพ่อ
แน่ ตอนเช้าน่ะซักยาแล้วโตจังมาย่าง ถ้าบ่ซักยาว้ายล้มซื่อๆเจ้าอย่าเว้า
ล่มซื่อๆก็สิย่างบ่ บัดแล้วแล้ว มาตอนเช้าเองก็บ่ได้ย่างเองไปบันโพนเซ้ย
อืม
บัดสวยๆมาบัดนี้มันเริ่มเจ็บเนาะ
ว้าย ล้มเจ้าว่าสิซ้ำหนึ่ง
<laughs> มันเริ่มเจ็บได้บัดนี้
อืม มือเฮาล้มน่ะมันบ่เจ็บได้มือต่อมาพี่มันจังเจ็บ
บ่ได้เจ็บดอก
อืม มันปวด
บัดกินเบียร์เนี่ยเนาะมื้อนั้นเนาะมื้อที่เรากินเบียร์เด้
อืม แขนเท้าอะไรใครและแขนบ่ขลุย
เละก็เจ็บ
แขนเบิ่งเจ้าเท้าน่ะ
เออนี่เด้เองก็เจ็บอยู่นี่
นี่น่ะ นี่
ปวด
เฮาก็จังว่าปวดหมดแล้วเฮาล้มแต่พังของอืม
แขนนี่ก็เท่า ก้นก็เท่าแล้วก็ เจ็บนี่น่ะ
ปีนะหันเด้เฮาไปเก็บมักถั่วหันเด้ปะนี้
เก็บทั่วนะบ่เฮ้ยเออเออ
เองกำลังถ่ายคลิปเลยเองกำลังถ่ายจับโทรศัพท์ว้ายนี่น่ะคุมื้อนี่ยังเจ็บ
เจ็บซั่นบ่ ก็นี่คือกันนี่ว่าเองย่างนี่นะเองก็ยัน
ปวดมาเลยเห็นบ่ อื้อ
ยังยังเจ็บเลยในแขนนะ
ซักยาสองเข็ม แต่ว่าสจิวบ่ได้ย่าง
นี่ของแม่นหั่นแหละ
คุมื้อนี่ยังปวดจะว่าเป็นน้ำอันนั้นบ่จัก
ปวดคะแนนบ่ย่างนะปวด
อ้า นี่นะนี่เนี่ยพายนี่
ซักยาอยู่หักบ่บ่ย่างละปวดไม่ใช่โทษเราเว้าอยู่
เพราะว่า อืม
เราว่าเราน่ะเราล้มแล้วเราบ่ได้อันย่าง
บ่ได้ย่างและซักยา
แล้วเราว่าเราก็มาเจ็บ ยังเจ็บอยู่ได้แล้วว่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้น่ะเราอ่ะเข่าแล้วยังเจ็บได้หมองล้มเราอ่ะ
ก็แม่นหั่นแหละโอ้ยบัดเฮาเฒ่ามาแฮ่งมีแต่หม้องเจ็บหม้องปวดได้พี่น้องจังว่าย่าง สัปปะนี้ก็ย่างจักมื้อละย่างนะ
ช่องมื้อนี้
แน่ย่างสองมื้อแหละสองมื้อสามมื้อพู้นแหละ คันเฮาบ่มีเวียกเด้
อืมบ่มีเวียกไปนะช่วงนี้นะ
คันเฮาเออคันเฮา คันเฮามีเวียกก็ย่างสองมื้อก็ได้บ่เป็นหยัง ย่างเอากลางคืนเอา
หันอันนั้นมื้อประมาณเป็นมื้อหนึ่งแต่เช้าบ่ได้ย่าง
อืม
สวยๆนะมาน่ะเริ่มสวยๆเมื่อวานนี่ก็ย่างครึ่งมื้อ
อืม เออบ่ได้ย่างเบิดมื้อ
จนฮอด จนฮอดอ่าหนังตอนฮอดแลงจบอะเด้ สองสามทุ่มเองก็มื้อ
อืม อืม ของเฮาบ่ได้ย่างเบิดมื้อเด้เฮาก็ย่างหลายนะเอาหลายมื้อเอา ก็ได้เฮาย่างเบิดมื้อเบิดกลางคืนน่ะ โอ้ยหมอนก็เจ้ารถล้มนะแฮงคักเฮ้ยพรใหม่รถล้มปีนั้นนั่นย่างสองมื้อแล้วไปเลย <laughs> ล้มแฮงอีหลีเด้ ผู้ชายเนาะบ่คือผู้หญิงเนาะเฮ้ย
เองน่ะตอน เองเคยล้มเทื่อหนึ่งตอนเขาตำมันนี่เฮ้ย
เออ
ตอนเขาตำอยู่เฮือนฮีนตอนเอารถมอไซค์เก่าไปร้องเพลงตะกี้เนาะ
เออ
อันตำแล้วก็ล้มลงนะหัวน่ะวัดพื้นโป๊ก
เออ
แต่ว่าใส่หมวกกันน็อก
ป้าใครแน่ซะ
คาหมวกกันน็อกคันแม่นบ่คาหมวกกันน็อกจักสิแม่นหยังแตก
ว้ายเจ้า
มาเบิ่งหมวกกันน็อกหมอมันคูนั่นถลอกออก
สั้นเขาสิให้ใส่หมวกกันน็อกบ่เวลาเราขับรถนั่น
โป๊กลงหัวคาหมวกกันน็อกเจือ
เออ เวลาเราขับรถไปหันไปนี่สั้นเขาสิให้เราใส่หมวกกันน็อกตำรวจเห็นบ่อย่าไปให้เขาเวลาเขาจับเจ้าเวลาเจ้าบ่ใส่หมวกกันน็อก
บัดรถลงเพราะว่าบัดนี้หัวเข่านะจักมันถือ
<laughs> เออ ปาดงัวไผนี่นะโอ้งัวพ่อใหญ่บุตรดีปาเฒ่านี่จะบ่งัวหลายแท้สู อ้า
คันว่า
ไปเลี้ยงอยู่ไสพ่อใหญ่ โอ้ใครดอกมีหม่องเลี้ยงเนาะ ปา
หัวเข่านะ
ด
แก้ส่งมันก็สิบ่ทัน
เจ้าหน่อยเด็กน้อยก็เข้าโรงเรียนมื้อใดสิไปซื้อชุดนักเรียนน่ะเอิ้นแหน่เด้อ
ซื้อเลยเด้
อ้าวอย่าปาก
เขาซื้อในบ้านเลย
วันใหม่สิจักซื้ออย่าพาว่า บ่ทันซื้อให้วันใหม่
ยังไอ้เทพบ่ทันได้ซื้อ
อืม
ซื้อแต่น้องฟ้าว่านนี่
อืม อ่ะเราว่าจะไปซื้ออยู่วันบันดอนวาย
เออซื้อวันนั้นไว้อะปื้อว่าอยู่วันไว้ถือเราอะ
แน่ซื้อแล้วเลย
เขาเจ้าเอามาแล้วเปื้อ
บ่ ซื้อและเครื่องนักเรียนน่ะอันกระโปรงสิอันสองอัน กระโปรงน่ะสิเอาบ่ซื้อก็อย่าเด้อมะนาวใส่ของอันใหม่ยังใหม่ๆเลยอันสาวหากะซื้อกระโปรงน่ะ
กระโปรงก็ถือเห็นอยู่ในหอยในตลาดกะ
โอ้ยกระโปรงของวันใหม่แฮงหากะซื้อแล้วว่ะมันบ่ได้ใส่มันใส่สิน สองอันสีฟ้ากับสีดำน่ะสิเอามาให้มะนาว
เขาวิดกระโปรงแล้ว
หึ
เขาวิดกระโปรงแล้วพวกนี้นะ
เว้าเบามะนาวน่ะต้องใส่กระโปรงกระโปรงอนุบาลลูก ของซื้อมาวันใหม่สิได้ใส่ในไซเขาก็ใส่สินเนาะเฮ้ยเห็นหมูใส่สินเด้
ยังเบาตะวันนั่นแหละ
แต่ว่าน้องมะนาวต้องใส่กระโปรงมาอนุบาลน่ะน่ารักน่ารัก
ซื้ออยู่บ่ของตะวันนะฮะ
ตะวันก็สิไปอนุบาลบ่ตะวันปีนี่นะอู้ซ้ำสีม่วนเนาะ ซ้ำสีสบายหูแม่ยายแก้ว
เสียงไปคือส่วนเงินไว้แก้ว
<laughs> สบายอยู่แล้วตอนเข้าไปโรงเรียนตอนเข้ามาตอนเที่ยงที่เออสบายดีนานพุ่น เนาะ เออวันใหม่ก็อยากมาเล่นน้ำหมูอยู่นะบ่มีหมูเอาน้องซอยแม่เมื่อย
เอาไพ่จะเอา
ซาบี้และก็บอตาบอตาเราลงมาเวียกเกี่ยวกับอันนั้นประกันเรา อยู่น้ำมันซาบี้ถาน้องอันไทกะซาจิวมาเบิ่งสาวสุปนีเพิ่นย่างตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นแหละได้ข่าวตั้งแต่ มื้อสิไปเบิ่งหมอลำหั้นแหละตะกะบาบเนาะสู่
หมอลำก็บ่ได้เบิ่ง
พากันแต่งโตเก้อโอ้ยเอ็งน่ะเอาเอ็งน่ะเอาสุดนอนน่ะเกียมไว้เอ็งว่าไผดับมันเป็นลางแล้ว
เองอันนี้เองน่ะบ่ได้ปวดบ่ได้ดอกหาอีต้นน้องอยากพาจุเพิ่นไปถ่ายคลิป
<laughs> เนาะก็อยากไปถ่ายของถ่ายคลิปหมอลำนะพี่น้องมันบ่มีคลิปมันบ่มีคอนเทนต์หยังเฮ็ดได้เฮาน่ะ
เอออยากพาจุเพิ่นไปถ่ายคลิปนั่นแหละ เองน่ะบ่ได้ปวดดอกไอ้บ้างว่าอยากไปอยู่ว่าบ่วะ
นั่นแหละ อืม
อ้าวก็ได้ว่าสิอยากไปถ่ายคลิป
มันก็เป็นร่างแต่ไพ่ดับทำอิฐพุ่นพี่น้องเอ้ยมื้อน่ะสิพากันไปแต่ว่าเช้าจิปปานี่ก็มาก็เจ็บป่านนี้บ่ทันละไปเบิ่งหมอลำ ซ้ำ
ไปก็จะสิพลาดอยู่แจ้ได้อีกเลย
เออคันบ่เจ็บอยู่เฮือนก็จักว่าสิพลา <laughs> ขาดสิเจ็บบ่ได้ยากได้พี่น้อง
พลาดอยู่ปุ่นอีกแล้ว เปียกเลยเนาะ
เออ
เปียกเปื้อนน้ำเต็มที่เพิ่นมื้อนั้นน่ะ
ขาดสิเจ็บนั่นบ่ได้ยากพี่น้องเอ้ยย่างไปก็ล้ม
กลับมาเฮือนยังพลาดอยู่เฮือน
อืม ใครแต่บ่เป็นลายเป็นซ้ำนี่ก็อย่ามันเสียเคราะห์เสียเข็นไปพี่น้องเอ้ย ใครกว่าเฮาเจ็บหลายเลือดเหี่ยยางตก ย่าง มีไผอยู่บ่เออมีอยู่ซองเตาเพิ่นใส่ซองเตาได้พี่น้องย่างสมัยใหม่คุมื้อนี้นะ ย่างแบบสมัยใหม่ใส่เตาเลย
สิสุกแล้วเองน่ะเต็มเตาพู้น
อืม
ใส่นะ
อยู่กรรมผัดบ่มีลูกน้อย แท่งเรียบร้อย <coughs> เอ้ยพุ่น
เบาๆเนี่ยลูกเอ้ย
พุ่น ชุมเจ้าสิตามประตูอัดเขาไว้ เด็กๆมาพอกันสองสี่หาคน โอ้ ไทก้าบ่เอามาน้ำไทก้าวันสิสอสจิวบ่เอามาพี่น้องยินน้ำซอบี มาเบิ่งซาปนีเพิ่นย่างเลยพี่น้องเอ้ยนี่น่ะ ก็น่าจะเป็นมือสุดท้ายมื้อนี้เนาะมื้ออื่นบ่ได้ย่างแม่นบ่ ย่างอีบ่ฮะ
เสื้อกระย่าง
อืม
เบิ่งนี่แหละ
นี่แหละพี่น้องอัน <coughs> บ้านบ้านเฮานั่นคันแม่นแบบเฮาล้มหรือว่ารถล้มหรือว่า อันอันเฮาจะย่างไฟแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็พาเฮาย่างเนาะ มันจะบรรเทาความเจ็บความปวดนะพี่น้องในกระตนกระโตเฮานะคัน
เพราะว่าบ่ซักยา
แม่นคันเฮาย่างไฟแบบนี้นะพี่น้องบ่แม่นสิว่าอยู่กรรมแล้วก็อันย่างไฟอย่างเดียวได้พี่น้องเอ้ยกรณีรถล้มหรือว่าเฮาล้มเฮาหยังก็แม่นจะได้ย่างแบบนี้นะพี่น้องคะนะคะ นี่เดี๋ยวให้สาวปราณีพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยสาวจิ๋วสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ